จากกรณีมอสเจียจัสมีโอคู่รักอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังออกมาโพสต์ร้องขอความเป็นธรรมหลังจากนำรถโดนชนคดีคนเมาแล้วขับไปซ่อมกับอู่แห่งหนึ่งซึ่งความจริงแล้วรถมีประกันชั้นหนึ่งเบี้ยซ่อมห้างที่สามารถนำรถเข้าศูนย์ได้เลยแต่ช่วงนั้นมีพี่ที่รู้จักได้ชักชวนพาไปซ่อมที่อู่ที่เกิดเรื่องบอกว่าอู่เนี้ยดีซ่อมดีซ่อมรถระดับซุปเปอร์คาร์โดยพี่ที่โทรมาชวนรู้จักแล้วไว้เนื้อเชื่อใจทางอู่ โดยล่าสุดครับมอสเจียยังได้มีการออกมาโพสต์เดือดหลังจากฟังเหตุการณ์ของผู้เสียหายหลายคนที่มาเล่าให้ฟังทุกคนโดนเหมือนกันหมดพร้อมตั้งคำถามกับอู่ซ่อมรถว่าหนึ่งไปอู่ไม่เจอรถสองติดต่อไม่ได้สามมีคนมารับหน้าแทนสี่ของในรถถูกสลับห้ารถล่าช้าไม่เหมือนที่เคลมเอาไว้โดยสภาพรถที่ได้รถเสร็จจริงแต่สภาพรับไม่ได้เลยประกันตีราคาซ่อม แปดแสน บาทแต่อู่ตีราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทมอสเจียเลยขอไปทำที่อื่นจากนั้นอู่เลยลดราคาเป็นล้านสามรถโดนชนแค่ประตูสภาพถูกรื้อหมดโดยมอสเจียให้สัมภาษณ์กับทางช่องสามว่าสั่งอู่ระงับการซ่อมเพราะเขามีปัญหากับประกันมีความล่าช้าติดต่อไม่ได้เลยสั่งระงับซ่อมจะเอาไปเข้าศูนย์แทนแต่เมื่อไปดูที่อู่ประกันก็ตกใจเราสั่งระงับการซ่อมไปแต่สภาพรถซ่อมไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขารื้อมาหมดเลยแต่ที่ตกใจประตูไม่ใช่มือหนึ่งและยังมีเรื่องล้อแม็กแถมพนักงานกำลังซ่อมรถอยู่ทั้งที่บอกระงับการซ่อมไปแล้ว ขณะที่เรื่องนี้ครับมันยังไม่จบนะครับเพราะว่าทางอู่เองก็ออกมาบอกว่าเนี่ยทำทุกอย่างถูกต้องแต่ทางเจ้าของรถก็รู้สึกว่ามันมีพิรุธหลายอย่างจนล่าสุดครับในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์โดยวันนี้ครับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและดรหมวยอลิสลาอ่านข่าวนี้นำเสนอข่าวนี้อีกหนึ่งรอบซึ่งเจ้าของอู่ออกมาชี้แจงยืนยันว่าการซ่อมครั้งนี้มีการสั่งอะไหล่แท้จากศูนย์มาร้อยรายการทุกชิ้นมีใบสั่งซื้อแต่เอกสารเป็นความลับเปิดเผยไม่ได้ส่วนที่ตีราคาตอนแรกล้านเจ็ดเพราะรถภายในพังยับคนภายนอกอาจจะไม่เห็นแต่คนในวงการจะเห็นว่ามันพังยับเลยสั่งให้ลูกน้องรื้อแล้วเช็คทั้งคันไปเจอคัสซีรถเบี้ยวสามมิลได้ตีราคาซ่อมค่าแรงตามมาตรฐานอู่ซ่อมรถพรีเมียมเพื่อให้ลูกค้าได้รถสภาพดีเหมือนเดิมเปลี่ยนใหม่หมดล้อที่เปลี่ยนให้เป็นล้อสำรองให้ออกไปเช็คสภาพที่ศูนย์รอเจ้าของรถไปเลือกล้อแม็กมาใหม่อู่พร้อมจะเปลี่ยนให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มยอมรับว่าอะไหล่บางส่วนที่ใช้ในการซ่อมเป็นอะไหล่แท้ถอดจากรถรุ่นเดียวกันถือว่าเป็นของแท้จากศูนย์เช่นกันซึ่งประโยคนี้ก็ทำเอาพี่หนุ่มกรรชัยอ่านข่าวแล้วก็บอกว่าเอ้ยผมงงว่ะถามว่าอะไหล่แท้ถอดจากรถคันอื่นมันคือยังไงกัน อู่ยังบอกอีกนะครับว่าซึ่งบางชิ้นเนี่ยอู่มีสต็อกอะไหล่แท้ถอดไว้สำหรับงานซ่อมเพื่อให้ลูกค้าได้ของแท้ไปแต่บอกรายละเอียดไม่ได้เป็นความลับของบริษัทส่วนที่ล่าช้าก็เป็นการล่าช้าจากขั้นตอนการเบิกเคลมของบริษัทประกันภัยโดยอ้างว่ามีการเรียกรับค่าดำเนินการรอบแรกประมาณ สองหมื่น เพื่อจะดันยอดอนุมัติเพิ่มจาก แปดแสน อู่ยอมจ่ายให้งานเร็วขึ้นบริษัทประกันเรียกเพิ่มอีก หนึ่งแสน แต่อู่ปฏิเสธทำให้ล่าช้าสุดท้ายประกันอนุมัติให้ล้านสามหลังซ่อมเสร็จส่งรถไปตรวจที่ศูนย์ถึงสองครั้งก็ได้รับการรับรองว่าเป็นอะไหล่แท้พร้อมใช้งานตามมาตรฐานพร้อมให้ตรวจสอบไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างทุกวันนี้ยังไม่ได้ค่าซ่อมเลย